สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะกับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เลขที่น่าจะมาคืนที่ยี่สิบหกนะคะ คืนนี้เลขที่น่าจะมานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะนี่เป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ แปดเก้าเจ็ด สองศูนย์ค่ะสิบบนนะคะ สิบบนแม่นๆของเราค่ะ แล้วก็เจาะให้อีก สี่ชุดเด่นสี่ชุดรองทั้งหมดแปดชุดนะคะเจาะให้นะคะ เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสองแปดสองแปดศูนย์ค่ะ ก็เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์แล้วก็ กลับหัวหนีก็จะเป็น ศูนย์หกนะคะแต่ไม่น่าจะใช่ เอาศูนย์สองไปอีกตัวหนึ่งนะคะ นะแปดชุดเด่นๆนะคะ สามตัวก็แปดเก้าเจ็ดไปเลยนะคะ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าแปดนะคะ ศูนย์แปดเก้าได้นะคะ สามตัวให้สามชุดนี้แหละนะคะ ตัวนี้รวม วี ไอ พี นะคะ นะ วี ไอ พี นะคะออกประมาณตีหนึ่งเนาะแล้วก็ธรรมดานี่ก็ประมาณตีสี่นะคะ นะเลขของดวงดาวคืนนี้นะคะตามแนวทาง ตามตัวเลขเลขที่น่าจะมาของเราฟันสองตัว สองตัวก็ฟันที่ ขอฟันที่ ฟันที่ เก้ากับเจ็ดค่ะ ฟันที่เก้าแล้วกันนะ ใครชอบเลขไหนตัวไหนก็ตามสบายนะคะวัดดวงกันไปนะคะตัวนี้สามตัวนะคะขอให้แตกเฮงๆปังๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย